สวัสดีนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ใน map Shark Bait นะครับ ใครที่อยู่ใน map นี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แป๊บนึงนะครับ แหลกมากเลยครับ จังหวะนี้โอ้ว้าว โอ้ยฉลาม นั่นมันฉลามหรือเปล่า เฮ้ยเกิน นี่มัน
โทรบอกมันดิที่บอกยายถึงแล้ว
ชาไดโนเสาร์ หนูบอกแล้ว
บอกเมื่อไหร่
เมื่อกี้ลุงเอกโทรมา
นะ
เมื่อกี้ลุงเอกโทรมา
ยังไม่ได้โทรเลย
โทรแล้ว
บอกยายถึงแล้วกำลังถึงนี่แหละ
อ่ะคุย ตอนนี้นะ เมื่อกี้โทษนะครับเดี๋ยว
เจอรถเจอรถนะอีท
ตอน ตอนนี้ผมก็รอดูฉลามอยู่นะ
พอตังส่งวงไม่เอา ไม่เอาไม่ได้เอาไปรับตังค์ไป
แต่ว่าผมอ่ะ
โทรโทรหน้าไป มาฉันไม่รู้เขาหรอกตังค์ได้ตังค์
ไม่ค่อยแหลกเมื่อกี้มันแหลกมากนะ
อืมเอาตังค์คืนนั้นบอกไม่เอาไม่เอา
ว่า หรือเปล่างั้นเหรอ
เราไม่ใส่ที่ห่อมาพร้อม
อุ้ยท่อสองสลาม
เอายังลูก
กบหลาม อ้าวทำไมลงมาได้อะ
ไปดูไม่มีอะไรเลยมีแต่ก๋วยเตี๋ยวซื้อขนมก็ไม่กินไปลูกชิ้นยังไม่เอาอะไรเลย
เอาอยู่ๆก็ลงมาให้เฉย เฮ้ยเกิน
ไม่เป็นไรมา
ผม มีโอกาสเป็นฉลามห้าเปอร์เซ็นต์
เออมานี่ก็ไม่มีอะไรหลานไม่มีอะไรกิน
โอ้ย
มันกินนม
โยฮ
ก็เลยต้มไก่นะใส่กระทะต้มไก่ให้
ู ยาฮ่าสวัสดีเพื่อน
แม่ก็ไม่มีอะไร
เราอัดคลิปอยู่ด้วยนะคุณบอกเพื่อนก่อน
อ่าไปแค่นี้แหละลูก ไม่ไปเจอชน
เออ เอาเรือลำไหนดี น่าจะเอาเป็นลำนี้ละมั้ง ก็เป็นลำนี้แหละลำห้ามือเตย ผมขับบ่อยนั้นมาก เปิดโปรก่อนร้อนเรือเล่นไม่ใช่โปรนะ
กินขนมลองท้องกันไหมล่ะนี่
ไม่กินไม่กินไม่หิว
ซื้อนี่มาส่ง
อย่าบ่หิวเลย จะบอกความรักว่าผมเป็นคนกลางภาคกลาง เออนั่งก็ผิดบอก แหว เบิ้ลเบิ้ลมันเงี้ยเงี้ยเงี้ยมาดิฉลาม ค้อนเหรอ เอ้ยเอ้า เอ้ามันมาตอนไหนวะ ยังไม่เห็นเลยอ่ะ ไอ้นี่ใช่ไหม ได้หรือจัดให้ เอาไปไปแดก รอเลยนะครับผม ขอโทษกับคำหยาบนะครับ อืออืออ
แต่ก่อนที่จะออกไป
อืม ผมมีตังค์อยู่สี่ร้อย หาซื้ออะไรได้บ้างวะ อืม หนึ่งพันบาท ผมจะเอาฉลาม ขวาน แต่ผมตัดไปตอนที่นี่แล้วกัน ฉลามเนี่ย ดูเวลาหมด เดี๋ยวผมจะไปตรงนั้นเลย ผมค่อยเปิดอัดต่อนะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนนั้นเลยละกัน โอเคแหละทุกคนตอนนี้ก็เวลาหมดแล้วนะแต่ฉลามไม่ตาย นะครับ อืม รอบนี้ใครอู้คนรอดอย่างเยอะโอ้โหเยอะตรงไหนวะ อันนี้ตรงไหน อันนี้ที่ไหน น่าจะเป็นร้าน โอ้ว้าว โลบักล้วนๆเลยเนี่ย ว้าว อืม ไอ้นี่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 ใครจะได้เป็น โอ้ไม่ใช่ผมอ่ะ มันเป็นเรือ เรืออะไรดีวะ เอางั้นเอาไปเรือลำนี้แล้วกัน เจ๊ อิงน้อยไปเลยวะ แป๊บนึงนะ อ้าวผมค้างรอเล่นรอเล่น อ่าเมื่อกี้ผมทำอย่างอื่นบ้างนะ โอ้พาดิโนซอรัส อุ้ย ยังยังกระวานเลย บอกแต่อีตัวเนี้ยไม่มีทางฆ่าได้ เพราะเรือมันใหญ่ เรือผม และทั้งมี แต่มันเลี้ยวยากก็อีข้อเสียเรือเนี้ย โคตรยากอ่ะ เลี้ยวก็ยากแล้ว ถ้าหมุนพวงมาลัย เรือก็แทบจะคว่ำน้ำหนักพอๆกับโจรสลัดเลย นี่ ดิฟชน มาแกอยู่ไหน เฮ้ยเลยแต่ความเลยอย่าความอย่าความ หมด เฮ้ย ทุกคนคิดว่าผมจะรอดไหมฝากคอมเมนต์ด้วย ฝากกดกดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยว่าผมจะรอดหรือเปล่า อ้าว นี่ดิฟเรือโชว์ โหจะดิฟทำไมเดี๋ยวมันก็ชนเกาะ
โอ้ยายหิวจะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ย
อืม นี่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 เลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาหน่อยเฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว นี่โอ้โห ดิฟอย่าดิฟอย่าหักขวาอย่างนั้น ในฉลามคือไปแล้ว ไหนดูซิว่าฉลามจะทำอะไร โอ้ฉลามเนี่ยเหลือแค่นั้น โอ้โห
ยังไม่ได้ดูหนังอินเดียเลยยาย
โอ้โหเรือดิฟเรือดิฟ เรือดิฟ โอ้ชนะแล้ว
ยายเลยจะเป็นแม่งแล้ว
เย้คนชนะโอ้โหฉลามยังกาก เฮ้ยแมว น้องแมวขอจีบหน่อยได้เปล่าอ่ะ ทำไมเซิร์ฟนี่มีแต่คนฝาหลังวะ ผมไม่ได้เป็นหรอก เออไอคนนี้เป็นที่มันยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ย ถือนะผมจะลองถือ ผมไม่ค่อยได้ใช้ อือหือ ไปซื้อฉลามหัวคอแล้ว โซ่ หมาดีแน่จริงอ่ะ โอ้อีกคนเป็นสลามอีกแล้ว จะซื้อตัวนี้ทำไม ไม่คิดจะเปลืองเงินเลยหรือ เอ้ยดิบดิบดิบเดี๋ยวชนก่อนเดี๋ยวชนก่อน นี่ดิบโชว์ดิบโชว์ มีอารมณ์ โอ้สองพันห้า ตัวไดโนเสาร์ นี่มันสัตว์ในตำนาน ว้าว ไปกันเลยทุกคน
เอาหมอนไปไว้ไหนพันไป
อือหือ อือหือ โอ้ว้าว จะเอารอดครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะเพราะว่าผมก็อัดมานานมากแล้ว มันจะสิบนาทีแล้วเนี่ย เป็นไง ลืมลดเสียง ลดเสียงก่อนลดเสียงก่อน ปิดเสียงไปก่อน เพราะเสียงบางช่วงเสียงมันก็ไม่ตรงกับภาพเท่าไหร่ แหวนมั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 นแหวน ดิบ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 โอ้ดิบชนเกาะ ไหนไอ้หลาม เพราะว่าเอาเสียงมาสักขึ้นมาสักหนึ่ง เดี๋ยวผมไม่ได้ยิน มาดิเจ้าฉลามมันอยู่ไหนวะ ซอรัส ไอ้ดิบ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  มัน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 เอ้า มันเข้ามือได้ไงวะ อยากให้เป็นนะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะว่าผมเป็นยังไงบ้างฝีมือ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ